สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเราจะพากันไปขึ้นรถไฟนะครับคันนี้เรามีผู้ผู้พาไปครับก็คือป้าครับป้าจะไปปล่อยพวกผมไว้ที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับไปปล่อยที่วังว่าครับ
บางว่าเราและและเส้นทางเราจะไปยังไงป้า
เราจะไป วงเวียนใหญ่ แล้วก็ไป
ก็คือให้ให้มาลงวงเวียนใหญ่
ได้ครับแล้ว
และจากวงเวียนใหญ่
แล้วจะนั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่มาสมุทรสาครครับ
อ้าวนะครับผมเส้นทางเรามีแค่นี้นะครับเนี่ยจะทำกันได้ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้ว
อ้าวนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะกลับบ้านกันไหมไป
เราตำรวจเขาจะบอกเฮ้ยแล้วเด็กถ้าเกิดใครพูดเพราะตำรวจบอกอ้าวนี่ก็เด็กทีนี้มันเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ใช่
ครับ
โอเคครับ เมืองใหญ่จังไหมเห็นไหมพี่หนุ่มถ่ายคลิปไว้ให้ พี่โต้เคยเห็นเมืองใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ ครั้งแรกนี่เรามาถึงเพชรเกษมร้อยสิบสองแล้วนะครับโอ้โห เอาเลยนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เดอะมอลล์บางแคนะครับอีกนิดนึงเราก็จะถึงเป้าหมายของเรานะก็คืออ่าสถานีรถไฟ บางหว้านะครับผมตื่นเต้นไหมครับพี่โต้ พี่โต้จะไปได้ขึ้นรถไฟลอยฟ้าครั้งแรกรถไฟฟ้ามหานครใช่ไหมครับ โอเค
โอ้ยหนูจะได้ขึ้นรถไฟแน่นอนเร็วๆโอ้
หนึ่งสอง โอเค นู่นนู่นนู่นป้ายอยู่นู่นนี่โรงเรียนวัดนิมมานรดีนี่ พ่อหนุ่มเรียนอยู่ที่นี่ เอาละครับผมเราตอนนี้เราก็ได้ลงจากรถปุระแล้วครับปุระมาทิ้งเราอยู่ที่นี่ครับ สถานีภาษีเจริญครับหรือว่านี่ครับเรามีผู้ร่วมชะตากรรมอยู่ ทั้งหมดนี่ครับผมสวัสดีครับแม่จงแม่จันก็มาหมดเลยดูเลยแม่ใหญ่หาทางกลับบ้านกันนะครับเอาเลยครับเกมเริ่มแล้วครับป้า โอ้ยตายแล้ว พี่วาเคยขึ้นมาถามจริง พี่วาพี่วาอยู่กรุงเทพนานยัง นานแล้วเคยขึ้นรถไฟฟ้าป่ะ อันนี้อันนี้ก็ครั้งแรกใช่ป่ะ อ่ะเราไปดูกัน โอ้โห ระวังรถนะครับ ซื้อเป็น อ่าลองดู ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
บางว่า
บางว่าครับ เราจะไป
เรามาตรงนี้ได้เพราะว่าเราไม่ต้องมาเปลี่ยนเส้นทาง
เราอยู่ที่นี่ภาษีเจริญเราจะต้องไปลงบางเราเราขึ้นแป๊บเดียวเองนี่อาจารย์
ขึ้นหน่อยเดียวก็มันไม่มีไง
นิดเดียวเอง
นี่นี่นี่ของของป้านมของแม่ใหญ่ของเจ๊ติ๋ม
อันนี้คือขั้นตอนการตรวจวัดไข้นะครับใช่ไหมนะนักเตี้ย
มะนาวตรวจก่อนมะนาว ขอบคุณค่ะก่อน
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแต่อย่างนี้ลูก
พี่โตดูวิธีการแตะ
อ่ะอิโนเตะ
แตะ ปึ๊บ อ้าวเปิดแล้วเนี่ยมาทางนี้มาทางนี้เร็ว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  อ้าวไปแตะ เว้ย อะไรนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่
ที่ไหน
รถไฟแล้ว
รถไฟฟ้า
อ่าให้ให้พี่โต้ดูรถไฟก่อนโอ้โห นี่พี่โต้ไม่เคยขึ้นเลย โอ้โห
นี่ต้องดูต้องดูต้องดูลูกศรด้วยนี่
ยังไงครับ ทำไมที่อะไรนะครับต้องดูลูกศรว่ายังไงนะครับ
ต้องดูลูกศรอันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นต้องดูลูกศรต้องยืนตรงลูกศรนะคะ
อืม
นี่เราอย่าไปยืนเพราะว่าคนที่เขามาแล้วเขาจะลง เราไปลงไหน
นี่ท่าพระ
ได้
ค่อยๆเดินลงไปไปว่า
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
จับยืนก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย
สถานีต่อไป สถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station เพชรเกษม forty-eight. Train doors open on the left.
พี่โต้
โอเคโอเคเดี๋ยว
ไม่ถามเขาว่ามันลงบางว่าอยู่ตรงไหน เหรอ
สถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด เพชรเกษม สี่สิบแปด Next station บางหว้า
ตอนนี้เราถึงสถานี
Train doors open on the left.
บาง จะลงสถานีบางหว้า
บางว่า
Passengers can connect to
แล้วค่ะ
โอเคครับผม
the Light Green Line at this station.
เหมือนเหมือนเกาหลีเลย นี่เหมือนเราอยู่เกาหลีใต้
เหรอ
ใช่ปะ
เออใช่ก็ใช่ เรากำลังลงสถานีบางว่านะครับ
สถานีบางหว้า บางหว้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางหว้า Station. Please mind the gap between train and platform.
ไปลูกไปลูก ระวังนะ เห็นนั่นน่ะ
นอนนั่นเสียก็ถอยจังเลย
เป็นอะไรมามันลำบากเลย
ไปแล้วครับ ว้าว เอาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบางหว่านะครับ เราจะต่อรถจากบางหว่าไปที่วงเวียนใหญ่ใช่ไหม เราไปหาทางกลับบ้านกัน ไปที่วงเวียนใหญ่กันเลยครับผม
ไปที่วงเวียนใหญ่แล้วก็เราก็ขี่กลับแค่นั้นจบไป
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นเยอะ
ตื่นเต้นเยอะคือมันมันเย็นไหมครับข้างในอ่ะ
เย็น
แล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็พูดภาษาไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
รถไฟอยู่ตรงนั้นคันหนึ่ง
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นต่ออีกนะพี่โต้
ใช่คันหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าตอนนี้เรามาเลือกสถานีวงเวียนใหญ่นะครับได้แล้วได้แล้ว กี่ใบเจ็ดใบ มีตังทอนด้วยอ่ะพี่โต้หยิบมา ใช่ไหม อ่าเราไปซื้อของเด็กก่อน เนาะดูลูกแล้ว แล้วมาแล้ว
ไฟฟ้า บี ทีเอส
บางว่า
โอ
ในวงเวียนให้ญ่
อันนี้ของเราใช่ไหม รู้ได้ไงอ่ะ
นี่มันบางว่าไม่เห็นแล้ว
อ๋ อ
ถ้าเป็นวงเวียนใหญ่มันก็จะเขียน
ยาวไหมพี่โต้ครับ
โซ่อย่าไปใกล้มากนะลูก
เธอตื่นเต้นมากเลย อ่ะตอนนี้เราถึงสถานีวงเวียนใหญ่แล้วนะครับ ไปแล้วเห็นป้าย อ่ะมองมอง บ๊ายบ เป็นยังไงบ้างครับพี่โต้ มันวิ่งไวไหมอ่ะมันยาวมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราจะนั่งรถไฟทั้งหมด สองสองประเภทใช่ไหมสองชนิดเรานั่งรถไฟอะไรผ่านไปแล้วแม่จ้า
รถไฟฟ้า
เรานั่งรถไฟฟ้ามหานคร เสร็จเรียบร้อยแล้วรถไฟต่อไปคือรถไฟ
รถไฟราง
โอเคเราไปดูรถไฟโบราณกันเลยครับป่ะ นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่แล้วนะครับผม ทำไมอ่ะ เรารู้สึกยังไงอ่ะทำไมอ่ะไม่ได้เหนื่อยหรอก เหลืออีกสี่สิบห้านาทีนะครับรถไฟจะออกประมาณตอนเที่ยง เราได้เที่ยว เที่ยงยี่สิบห้านาทีนะครับ พี่โต้
ขนมขึ้นมาแล้วแล้วประตูมันจะใกล้จะปิดแล้ว
อะไรนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟโบราณเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับโต้
ใช่ครับแต่ว่า น้ำไป โอ้ มันวิ่งเร็วอ่ะ
เออพี่โต้ลองยืนดูมันเป็นยังไงอ่ะ ดูดูมะนาวมะนาวยืนดูเลยอ่ะ เฮ้ยมะนาวยืนดูรถไฟเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนรถไฟตอนที่เราอยู่ขอนแก่นไหม คล้ายๆกันไหม
คล้ายกันแต่ว่าเหมือนกันเลยแต่ว่าแต่ว่ามันน่าดูทูเยอะมาก
เออ อ๋อเหรอ
ไม่ต้องก็เลยมันมันก็เลยไม่เหมือนกันเลย
เรากำลังหาทางกลับบ้านเพื่อจะไปบ้านปู่ละใช่ไหม ใช่ไหมพูดดัง
ใช่ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ๆอ๋อ อ๋อ เออ เออกำลังถ่ายอยู่ครับ
รถไฟใช่แล้ว ผ่านมา
ข้างไร อ่า อันนี้พี่ต้องเอาบัตรให้เขาตรวจยังครับ พี่ก็ตรวจตรวจตรวจบัตรยังครับ ตอนนี้ผ่านสถานีวัดสิงห์แล้วนะครับ ตอนนี้จะเข้า ก็มองดูรถไฟดิพี่โต้ อินเด็กว้าว ตอนนี้นะครับเรามาถึงบางบอนนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีที่อ่าป้าหนุ่มเคยไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็มาขึ้นรถไฟที่นี่นะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟบางบอนนะครับ แต่ก่อนนี้มารอตรงนี้แหละ เปลี่ยนแปลงว้าว โอ้ยบ๊ายบาย โอ้ยก็ทำเขาจัดร้านสวยจังเลยอ่ะ นี่เราก็จะเสร็จภารกิจการเดินทางกลับบ้านโดยรถไฟกันแล้วนะครับใช่ไหมครับพี่โต้ ใกล้ถึงที่แล้วใช่ไหมครับ ถึงแล้วถึงแล้ว พี่โต้รอป้าหนุ่มเดี๋ยวป้าหนุ่มไปรับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ขบวนรถไฟความชาลาสอง เที่ยวกับเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีออกจากสถานีมหาชัย
เอาละครับเราก็ได้ลง มาถึงสถานีมหาชัยแล้วใช่ไหมครับพี่โต้ ใช่ครับ เย้ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็หาทางกลับบ้านกันได้ที่เรียบร้อยนะครับ กับภารกิจการหาทางกลับบ้านโดยการขึ้นรถไฟนะครับผม
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตอนนี้
subscribe ให้เราด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เราพูด